สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ วันนี้เรามาพบกันในสุขศึกษาน่ารู้กับคุณครูหญิงค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันในหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 เรื่องสุขบัญญัติแห่งชาติ 10 ประการค่ะ จุดประสงค์ของการเรียนรู้นะคะ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้เรื่องนี้ไปแล้วนะคะ 1. เด็กๆจะมีความรู้เรื่องสุขบัญญัติแห่งชาติ 10 ประการ 2. เด็กๆจะสามารถอธิบายได้ว่าวิธีปฏิบัติตนตามหลักสุขบัญญัติแห่งชาติเนี่ยทำได้ยังไงบ้าง และ 3. เด็กๆจะสามารถปฏิบัติตนตามหลักสุขบัญญัติแห่งชาติได้ค่ะ ก่อนที่เราจะมาเริ่มเรียนนะคะ เด็กๆสามารถดาวน์โหลดแบบทดสอบก่อนเรียนได้ที่ QR code ที่ปรากฏอยู่บนจอนี้นะคะ หรือถ้าใครที่ไม่สะดวกดาวน์โหลดตาม QR code นี้คุณครูจะแนบลิงก์ไว้ให้พร้อมกับวิดีโอนี้ค่ะ ทีนี้เรามารู้กันว่าสุขบัญญัติแห่งชาติคืออะไร มีที่มาที่ไปยังไงนะคะ สุขบัญญัติแห่งชาติ 10 ประการนะคะ ก็คือข้อกำหนดที่ประชาชนทุกคนควรปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอจนเป็นนิสัย เพราะผู้ที่ปฏิบัติตามสุขบัญญัติ 10 ประการ จะเป็นคนที่มีสุขภาพดีทั้งร่างกาย จิตใจ และสังคม ซึ่งจะส่งผลให้มีสุขภาพแข็งแรง มีสมรรถภาพในการเรียน การทำงาน และยังช่วยให้มีภูมิต้านทานโรค ไม่เจ็บไม่ป่วยด้วยค่ะ ในปีพ.ศ. 2476 เนี่ยค่ะ กองอนุสภากาชาดสยามนะคะ เขาได้กำหนดเป็นกติกาอนามัย 12 ข้อขึ้นค่ะ แต่ต่อมาเนี่ยค่ะ กระทรวงศึกษาธิการก็ได้กำหนดเป็นสุขบัญญัติ 10 ประการมาใช้แทนกติกาอนามัยค่ะ ดังนั้นกระทรวงสาธารณสุขก็จึงมีการประชุมเสนอคณะรัฐมนตรี และต่อมาคณะรัฐมนตรีก็ได้มีการอนุมัติให้ใช้เป็นสุขบัญญัติแห่งชาติและประกาศใช้ไปเมื่อวันที่ 28 พฤษภาคม พุทธศักราช 2539 และได้กำหนดให้วันทุกวันที่ 28 พฤษภาคม เป็นวันสุขบัญญัติแห่งชาติอีกด้วยค่ะ สงสัยแล้วใช่ไหมคะว่าสุขบัญญัติแห่งชาติ 10 ข้อมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะรู้ว่าสุขบัญญัติแห่งชาติ 10 ประการมีอะไรบ้าง วันนี้คุณครูก็มีวิดีโอมาฝากให้เด็กๆชมกันด้วยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาพบกับเราสองคนน้องรู้ครับ
หนูเตือนค่ะ
กับเรื่องสุขบัญญัติแห่งชาติ 10 ประการ
ข้อแรกคือ ดูแลรักษาร่างกายและของใช้ให้สะอาด การรักษาความสะอาดของร่างกาย เสื้อผ้า และของใช้ เป็นการดูแลสุขภาพเบื้องต้นที่สำคัญ เพื่อป้องกันสิ่งสกปรกและเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายนะคะ
ข้อที่ 2 รักษาฟันให้แข็งแรงและแปรงฟันทุกวันอย่างถูกต้อง ฟันมีหน้าที่บดเคี้ยวอาหาร การดูแลรักษาฟันจึงเป็นเรื่องที่สำคัญ เพราะหากดูแลฟันไม่ดีก็จะทำให้ฟันผุและเกิดอาการเจ็บปวด ทานอาหารได้น้อย เกิดผลเสียต่อร่างกายตามมาได้ครับ
ข้อที่ 3 ล้างมือให้สะอาดก่อนกินอาหาร และหลังการขับถ่าย มือที่ไม่สะอาดอาจนำเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายได้ ดังนั้น ควรล้างมือให้สะอาดอย่างถูกวิธีก่อนกินอาหาร สัมผัสใบหน้า และหลังเข้าห้องน้ำ ไอจาม และสัมผัสสิ่งสกปรกนะคะ
ข้อที่ 4 กินอาหารสุก สะอาด ปราศจากอันตราย และหลีกเลี่ยงอาหารรสจัด สีฉูดฉาด การกินอาหารที่ปนเปื้อนอาจก่อให้เกิดโรคต่างๆ เราจึงควรกินอาหารสะอาดให้ครบ 5 หมู่ ไม่ทานหวาน มัน เค็มเกินไปด้วยนะครับ
ข้อที่ 5 งดบุหรี่ สุรา สารเสพติด การพนัน และการสัมสอนทางเพศ บุหรี่ สุรา สารเสพติด การพนัน และการสัมสอนทางเพศ เป็นอบายมุขที่ก่อให้เกิดผลเสียต่อสุขภาพ ร่างกายและจิตใจ จึงควรลดละเลิกกันนะคะ
ข้อที่ 6 สร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวให้อบอุ่น ครอบครัวที่อบอุ่นเป็นพื้นฐานสำคัญสำหรับทุกชีวิต ทุกคนในครอบครัวควรให้ความสำคัญ เคารพกัน เมื่อมีปัญหาก็ปรึกษาหารือช่วยเหลือกันนะครับ
ข้อที่ 7 ป้องกันอุบัติภัยด้วยการไม่ประมาท อุบัติภัยทำให้เกิดการสูญเสียมากมาย เริ่มที่ตัวเราใช้ชีวิตอย่างมีสติด้วยความไม่ประมาท เคารพกฎจราจรกันด้วยนะคะ
ข้อที่ 8 ออกกำลังกายสม่ำเสมอและตรวจสุขภาพประจำปี ออกกำลังกายทุกวันหรือเล่นกีฬาเป็นประจำเพื่อสุขภาพที่แข็งแรง และอย่าลืมไปตรวจสุขภาพประจำปีด้วยนะครับ
ข้อที่ 9 ทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใสอยู่เสมอ จิตใจที่ร่าเริงแจ่มใส ส่งผลให้ร่างกายมีสุขภาพดี เราควรมองโลกในแง่ดี รู้จักให้อภัย เมื่อมีความเครียดควรปรึกษาคนรอบข้างนะคะ
ข้อที่ 10 มีสำนึกต่อส่วนรวม ร่วมสร้างสรรค์สังคม เราอยู่ในสังคมเดียวกัน มีจิตอาสา ดังนั้นควรแบ่งปัน ช่วยเหลือกัน ช่วยกันดูแลสิ่งแวดล้อม เพื่อสร้างสังคมที่น่าอยู่ร่วมกันนะครับ ผลิตโดยกองสุขศึกษากรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุข
ค่ะขอบคุณคลิปจากกองสุขศึกษาด้วยนะคะ ค่ะหลังจากที่เด็กๆได้ชมวิดีโอเมื่อสักครู่นี้ไปแล้วนะคะ เด็กๆสงสัยใช่ไหมคะว่าเอ๊ะแล้วเราจะสามารถปฏิบัติตนตามหลักสุขบัญญัติแห่งชาติ 10 ข้อได้ยังไงบ้าง มีวิธีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ข้อที่ 1 นะคะ ดูแลรักษาร่างกายและของใช้ให้สะอาด ทำได้ยังไงบ้าง ค่ะ นักเรียนสามารถทำได้โดยอาบน้ำทุกวันอย่างน้อยวันละ 1 ครั้ง และสระผมอย่างน้อยสัปดาห์ละ 2 ครั้งค่ะ ตัดเล็บมือเล็บเท้าให้สั้นอยู่เสมอเพื่อป้องกันเชื้อโรค ถ่ายอุจจาระให้เป็นเวลาทุกวัน ใส่เสื้อผ้าที่สะอาดไม่อับชื้น และให้ความอบอุ่นอย่างเพียงพอ จัดเก็บข้าวของเครื่องใช้ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยค่ะ ข้อที่ 2 รักษาฟันให้แข็งแรงและแปรงฟันทุกวันอย่างถูกวิธี ค่ะ เด็กๆสามารถแปรงฟันทุกวันอย่างถูกวิธีก็คืออย่างน้อยเนี่ยแปรงวันละ 2 ครั้งคือเวลาเช้าและก่อนนอน ถูหรือบ้วนปากทุกครั้งหลังที่เรารับประทานอาหารเข้าไปนะคะ เลือกใช้ยาสีฟันที่มีส่วนผสมของฟลูออไรด์นะคะ แล้วก็หลีกเลี่ยงการทานลูกอม ลูกกวาด ทอฟฟี่ ขนมหวานต่างๆ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดฟันผุนะคะ แล้วก็ตรวจสุขภาพช่องปากและฟันอย่างน้อยปีละ 2 ครั้งนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่พาไปพบทันตแพทย์ได้เลย แล้วก็ไม่ควรใช้ฟันกัดขบของแข็งนะคะ อย่างอะไรที่เรากัดไม่ได้ เป็นพวกของเล่นอย่างเงี้ย เราไม่ควรเอามากัดเล่นอยู่แล้วนะคะ จะทำให้ฟันของเด็กๆเสียหายได้ด้วยนะคะ ข้อที่ 3 ล้างมือให้สะอาดก่อนรับประทานอาหารและหลังการขับถ่าย เด็กๆก็ต้องล้างมือด้วยสบู่ทุกครั้งก่อนและหลังการเตรียม ปรุง และก็รับประทานอาหาร รวมทั้งหลังการขับถ่ายเนี่ยเด็กๆก็ต้องล้างมือด้วย และยิ่งตอนนี้เนี่ยมีสถานการณ์โควิดใช่ไหมคะ เราก็จะมีการเพิ่มเจลแอลกอฮอล์เข้ามาเป็นตัวช่วยในการล้างมือของเราด้วย เวลาเราไปหยิบจับสัมผัสสิ่งต่างๆที่ในที่สาธารณะที่เสี่ยงต่อการมีเชื้อโรคปนเปื้อนได้ค่ะ เด็กๆก็จะใช้เจล ล้างมือ ตลอดนะคะ ข้อที่ 4 กินอาหารสุกสะอาดปราศจากสารอันตราย และหลีกเลี่ยงอาหารรสจัดสีฉูดฉาด ค่ะ ให้เด็กๆเลือกซื้ออาหารสดสะอาดปลอดสารพิษโดยคำนึงถึงหลัก3ป คือประโยชน์ ปลอดภัย และประหยัด ปรุงอาหารให้ถูกสุขลักษณะและใช้เครื่องปรุงรสที่ถูกต้อง โดยคำนึงถึงหลัก3สคือสงวนคุณค่า สุกเสมอ และสะอาดปลอดภัย ทานอาหารที่มีการจัดเตรียมการประกอบอาหารใส่ภาชนะที่สะอาด รับประทานอาหารให้ครบ5หมู่ในปริมาณที่พอเหมาะ เพื่อให้เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย รับประทานอาหารให้ถูกหลักโภชนาการทุกวันนะคะ ทานอาหารปรุงสุกใหม่ ใช้ช้อนกลางในการทานอาหารร่วมกับผู้อื่นนะคะ หลีกเลี่ยงการทานอาหารสุกๆดิบๆ หรืออาหารรสจัดของหมักดอง รวมทั้งอาหารที่ใส่สีฉูดฉาดจนเกินไปนะคะ แล้วก็ทานอาหารให้เป็นเวลาค่ะ ข้อ 5 งดสูบบุหรี่ สุรา สารเสพติด การพนัน และการสัมส่อนทางเพศ ข้อนี้สำคัญมากเลยนะคะ เด็กๆไม่ควรอย่างยิ่งเลยนะคะ ผู้ที่จะมีสุขภาพดีตามสุขบัญญัติแห่งชาติ 10 ประการได้เนี่ยค่ะ ต้องงดบุหรี่ งดดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ งดใช้สารเสพติด งดการเล่นการพนัน นอกจากนี้ต้องส่งเสริมค่านิยม รักนวลสงวนตัว และมีคู่ครองเมื่อถึงวัยอันควรด้วยนะคะ ข้อที่ 6 สร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวให้อบอุ่น ทำได้ยังไงบ้างคะเด็กๆ การสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวให้อบอุ่นนะคะ คือเมื่อมีเวลาว่างเนี่ยค่ะ ให้ทุกคนในครอบครัวช่วยกันทำงานบ้าน หรือหากิจกรรมทำร่วมกัน สมาชิกทุกคนเนี่ยควรเวลามีปัญหาก็ควรจะมีเรื่องปรึกษาหารือกัน แล้วก็แสดงความคิดเห็นร่วมกันนะคะ มีน้ำใจเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันนะคะ วันหยุดอาจจะชวนกันไปเที่ยวไปทำบุญอันนี้ก็จะช่วยสร้างให้ครอบครัวมีความสัมพันธ์กันมากยิ่งขึ้นนะคะ ที่ 7 ป้องกันอุบัติภัยด้วยการไม่ประมาทค่ะ การป้องกันอุบัติภัยระมัดระวังอันตรายที่อาจเกิดขึ้นภายในบ้าน เช่นเตาแก๊ส ต้องเช็คอยู่เสมอว่ามีการรั่วซึมไหมหรือลืมเปิดทิ้งไว้ไหม ไฟฟ้าเนี่ยเวลาเปิดปิด ตัวเราเปียกไหม ปิดไปแล้วสายรั่วหรือเปล่า ปลอดภัยสำหรับเราหรือเปล่า ของมีคมวางถูกที่ไหม ใช้อย่างระมัดระวังหรือเปล่า หรือไปถึงธูปเทียนที่จุดบูชาพระ เมื่อเราไหว้พระเสร็จแล้วมีการดับไฟให้เรียบร้อยก่อนออกจากบ้านหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเกิดเผลอหรือลืมทิ้งไว้ ก็อาจจะก่อให้เกิดไฟไหม้ได้นะคะสำหรับในที่สาธารณะเนี่ยก็เช่นการปฏิบัติตามกฎจราจรทั้งทางบกและทางน้ำ ป้องกันอันตรายจากโรงฝึกงาน ห้องปฏิบัติการ เขตก่อสร้างเนี่ยค่ะก็หลีกเลี่ยงการเข้าใกล้ แล้วก็หลีกเลี่ยงการชุมนุมห้อมล้อมในขณะเกิดอุบัติภัยนะคะ เด็กๆก็อาจจะทำได้โดยเวลาอยู่ในที่สาธารณะเนี่ยค่ะ แค่ง่ายๆเลยนะคะ จากในภาพก็คือข้ามถนนตรงทางม้าลายแค่นี้ก็เป็นการป้องกันอุบัติภัยแล้วอย่างหนึ่งค่ะ ข้อที่ 8 ออกกำลังกายสม่ำเสมอและตรวจสุขภาพประจำปีค่ะ เด็กๆก็สามารถทำได้โดยออกกำลังกายอย่างน้อยสัปดาห์ละ 3 ครั้งนะคะ อาจจะไปวิ่งเล่นเตะฟุตบอลหรือเล่นกีฬาที่เราชอบกับเพื่อนๆของเราหรืออาจจะเป็น พี่น้องของเราคนในครอบครัวของเราก็จะได้ใช้เวลาร่วมกันด้วยนะคะ ออกกำลังกายและเล่นกีฬาให้เหมาะสมกับสภาพร่างกายและวัย อย่างถ้าสมมติที่บ้านเรามีผู้สูงอายุอย่างเงี้ยเราจะชวนเขามาวิ่งเล่นหรือเตะฟุตบอลกับเราก็ไม่ได้ใช่ไหมคะ กีฬาที่เหมาะสมกับผู้สูงอายุเนี่ยก็จะเป็นพวก ปั่นจักรยานหรือว่ายน้ำอย่างเงี้ยที่คุณยายคุณปู่เราสามารถออกได้นะคะ แล้วก็ไปตรวจสุขภาพประจำปีกับแพทย์อย่างน้อยปีละ1ครั้งค่ะ ข้อที่ 9 ทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใสอยู่เสมอนะคะ ทำได้ยังไงบ้าง ค่ะ ด้วยการพักผ่อนให้เพียงพออย่างน้อยเลยนะคะ วันหนึ่งนอนให้ได้ 8 ชั่วโมง จัดสิ่งแวดล้อมภายในบ้านและที่ทำงานให้น่าอยู่ หาทางผ่อนคลายความเครียด เช่นเมื่อเรามีปัญหา มีเรื่องไม่สบายใจรบกวนเนี่ย อาจจะหางานอดิเรกทำ ใช้เวลาว่างไปกับการอ่านหนังสือ ฟังเพลงหรือดูภาพยนตร์ หรือบางคนชอบเล่นเกมก็อาจจะเลือกเกมที่ช่วยผ่อนคลายความเครียดนะคะ เพราะว่าเกมบางเกมก็อาจจะมีส่วนช่วยส่วนให้เราเครียดได้ก็หลีกเลี่ยงส่วนนั้นไปนะคะ แล้วก็ช่วยเหลือผู้อื่นเมื่อมีปัญหาค่ะ มีสำนึกต่อส่วนรวมร่วมสร้างสรรค์สังคมค่ะ ข้อนี้นะคะ เด็กๆสามารถทำได้โดยการกำจัดขยะภายในบ้านและทิ้งขยะในที่ที่รองรับนะคะ หลีกเลี่ยงการใช้วัสดุอุปกรณ์ที่ก่อให้เกิดมลภาวะต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ เช่นโฟม พลาสติก และก็สเปรย์นะคะ มีและใช้ส้วมที่ถูกสุขลักษณะค่ะ กำจัดน้ำทิ้งในครัวเรือนและโรงเรียนด้วยวิธีที่ถูกต้อง ใช้ทรัพยากรอย่างประหยัด อนุรักษ์และพัฒนาสิ่งแวดล้อม เช่น ชุมชน ป่าน้ำ และสัตว์ป่าค่ะ หลังจากที่นักเรียนได้รู้จักกับสุขบัญญัติแห่งชาติทั้ง 10 ข้อแล้วนะคะ คุณครูก็ขอฝากแบบทดสอบหลังเรียนไว้ใน QR code นี้เหมือนเดิมนะคะ ถ้าสำหรับใครที่โหลดไม่ได้เหมือนเดิมค่ะ คุณครูก็จะแนบลิงก์ไว้พร้อมกับวิดีโอนี้นะคะ สุดท้ายนี้นะคะ คุณครูก็ต้องขอขอบคุณเด็กๆทุกคนเลยนะคะ ที่ตั้งใจดูคลิปคุณครูจนจบค่ะ หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติมนะคะ สามารถติดต่อได้ทางอีเมลที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยค่ะ และสำหรับในคาบหน้านะคะ เราก็จะมาเรียนวิธีปฏิบัติตนตามหลักสุขบัญญัติแห่งชาตินะคะ อย่างข้อที่ 1 ข้อที่ 2เราจะแปรงฟันยังไง เราจะอาบน้ำยังไง เราจะสระผมยังไงให้ถูกวิธี เดี๋ยวในคราวหน้าคุณครูจะมาสอนวิธีปฏิบัติที่ถูกต้องค่ะ สำหรับใครมีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมก็อย่าลืมติดต่อเข้ามานะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ